สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่ในช่วงร่างรัฐธรรมนูญใหม่ มองโลกแบบวิกรมนั้น อยากจะเสนอ สิ่งที่สังคม อาจจะต้อง มองและอาจจะต้องคิดนะครับ มันมีเรื่องหนึ่งครับว่าเมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมาประเทศเกาหลีได้มีการลงมติในรัฐสภา ใน โหวตของ 195 ต่อ 20 เสียงนะครับ ในเรื่องของ การเก็บภาษี ที่มีรายได้ ทางศาสนาครับ เป็นครั้งแรก ที่เกาหลีนั้นได้มีการลงมติแบบนั้น เนื่องจากว่าในประเทศเกาหลีมีนักบวชหรือพระมากกว่า 300,000 องค์นะครับเช่นเดียวกัน กับในประเทศไทยเหมือนกัน เราวันนี้ มีพระและนักบวชนั้นก็กว่า 300,000 องค์เลยทีเดียว เรามีวัดประมาณสัก 30,000 วัดประเทศเกาหลีนั้นวันนี้ ได้มองว่า รายได้ต่างๆผู้ที่อยู่ในวงการศาสนาไม่สามารถ สรุปเป็นข้อมูลได้ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ครับเพราะว่า ไม่มีใครยอมเปิดเผย ตัวเองนะครับว่ามีมูลค่าทรัพย์สินหรือมีรายได้แต่ละปีนั้นเท่าไหร่ วันนี้พฤติกรรมของคนที่อยู่ในวงการศาสนาถ้าเราไปดูตามข่าวแล้ว เราจะเห็นว่า เป็นภาพลบทั้งสิ้นเลยนะครับ วันนี้สิ่งเหล่านี้แหละครับ เพราะ กำลังเกิดขึ้นด้วยการที่ใช้ความศรัทธาของประชาชน สิ่งเหล่านี้ถือว่า ผิดครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าในอดีตการไม่เคยปฏิบัติตนเหมือนกับ เหล่าสงฆ์ทั้งหลายในปัจจุบันพระพุทธเจ้าไม่เคย สอนไม่เคยสั่ง ให้มาทำในเรื่องของความงมงายในเรื่องของการที่เอาเงินไปลงทุน ไปทำเป็นบุญนั้นมากมายถึงขนาดนี้ ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเหล่าพระสงฆ์ ไม่ได้ทำตามกติกากฎเกณฑ์ของพระพุทธเจ้า และที่สำคัญที่สุดเป็นผลประโยชน์ครับ ที่ว่าวันนี้ไม่ควรที่จะไม่รับผิดชอบเรื่องภาษี เพราะได้เงินมาโดยไม่ต้องลงทุน ได้เงินมาเพราะสร้างความงมงาย ได้เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของประชาชนที่เขามีความศรัทธาต่อพุทธศาสนา แต่บุคคลหลายบุคคลใช้พุทธศาสนาในการทำธุรกิจและไม่เสียภาษี ตรงนั้นถือว่าไม่สมควร วันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ว่าสังคมไทยกำลังถือว่าเสื่อม เพราะว่าคนที่จะนับถือพระน้อยลงทุกวัน เพราะพฤติกรรมของพระนั่นเองครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ